ใน iOS อย่างเช่น iPad หรือ iPhone เงี้ยเราจิ้มค้างไว้แล้วเรากดลบมันก็ลบออกหมดเลยแบบถอนรากถอนโคนใช่ไหม Android ไม่ใช่ ถ้าลบทะลึ่งอย่างนั้นปั๊บจะมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นซึ่งผมโดนมาแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะฮะก็คือในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวนะ แบตครับ แบตตัวเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าไปที่ Market ใช่ไหมฮะ เนี่ย มันจะบอกเลยว่าผมเพิ่งชาร์จแบตไปมี 97%จิ้มพัวเข้าไปปั๊บมันก็จะเหลือ 35 ไม่ใช่แล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ยคือขอโทษแล้วกัน มันเป็นการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆและที่เจ๋งก็คือเราสามารถเลือกพวกอย่างเงี้ยพวก แสดงวันที่แสดงเวลาซึ่งมีหลายเวอร์ชั่นมากๆนะครับผมก็ดีไปนะครับ มาดูในส่วนของเมนูสำคัญ ซึ่งติดมากับเครื่องดีกว่า นี่คือปุ่มเนี้ย อันนี้ผมภูมิใจเสนอมากคือปุ่มโทรศัพท์ เพราะมันคือโทรศัพท์ เราจิ้มตัวปุ่มนี้ไปปั๊บใช่ไหมครับ คือผมว่าปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวอยู่ หมายความว่าคืออย่างเงี้ยถ้าเกิดมันจะมีขึ้นหน้าจอสี่อันก็คืออันแรกคือปุ่มกดแล้วก็จิ้ม คือใหญ่สัใจอาม่าอากงมาก ถ้าเกิดใครจะซื้อโทรศัพท์รุ่นอาม่าผมว่าซื้อตัวนี้ให้ดีกว่าครับ ให้อาม่าเล่นเกมเพลินไปเลยใช่ไหมฮะ ส่วนอันที่สองคือบันทึกโทรล่าสุด มันก็จะบอกว่าเราโทรหาใครบ้าง เงี้ยฮะ หรือมีใครโทรหาเราบ้างเงี้ยฮะ อันที่สามก็คือ favorite อย่างเงี้ยฮะ ผมก็จะมี favorite สองคนคือเมียกับมารดาเนี่ยแหละครับนะฮะสวยมากนะเมียผมอะและอันที่สี่ก็คือรายชื่อ มันเจ๋งตรงรายชื่อเนี่ยแหละครับ เพราะว่าแทนที่เราจะกดปุ่มรายชื่อตรงนี้แทนใช่ไหมอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปกดเอาจากอันนี้ได้เลยเหมือนกัน เงี้ยฮะ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งผมก็เกิดคำถามว่ามีตัวนี้ไว้ทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย เออผมก็งงๆเนาะ Android มันจะมึนๆอะไรหรือเปล่าวะ ซึ่งก็เอ๊ะสะดวกไป เมลก็ดีครับ เมลสามารถเช็คในส่วนของข้อความหรือว่าเซตเป็นอีเมลได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ ตามนั้นนะฮะ ส่วนนี้ก็คือกดไปที่หน้าแอปต่างๆ ซึ่งมีในเครื่องเลย ซึ่งก็เห็นว่ามันตอบสนองไวดีใช่ไหมฮะ ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะเนี่ยจะบอกให้นะครับผมอ่ะมาดูความเร็วเครื่องบ้าง ซึ่งผมบอกแล้วว่าความเร็วเครื่องค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ไม่สามารถไปเทียบกับ Galaxy S ได้ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนักนะ ส่วนตัวนะ กล้องก็ไม่ได้ถึงขั้นเศร้านะครับ มาดูในเรื่องของถ้าดูความเร็วเครื่องผมไม่อยากไปเช็คเรื่องระบบ ผมเช็คผ่านตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะฮะ ก็คือในเรื่องของแกลเลอรี่ ความเร็วเครื่องมันเกี่ยวที่อะไรแกลเลอรี่ใช่ไหมเดี๋ยวดู เพราะว่าเวลาคุณมีพวกสมาร์ทโฟนมันมีแกลเลอรี่ปั๊บใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณ เนื่องจากภาพโป๊เยอะอยู่แล้ว ก็ขออนุญาต เป็นไอ้นี่แล้วกัน เป็นที่ผมถ่ายเล่นๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ ก็เราเซตอย่างนี้ปั๊บ มันจะระบบมันจะเอียงให้อย่างเงี้ยนะฮะ เอียงให้ ซึ่งเป็นรุ่นเล่น Android อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดา ถ้าเราเอียงโทรศัพท์ มันจะเอียงตามครับ เป็นเซ็นเซอร์ เนื่องจากใช้ iPad 2 ถ่ายคุณอาจจะไม่เห็นอย่างเงี้ยฮะ ถ้าผมใช้โทรศัพท์เอียงอย่างเงี้ย รูปภาพที่เอียงตามมือผม แจ๋วบ้านล่า <laughs> ก็แค่นั้นแหละอันนี้ดูส่วนตัวนี่ชอบเลยนะฮะ แล้วก็แอปที่ผมจะนำเสนอว่าความเร็วของเครื่องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตัวนี้ มันคือเกมเดิมที่ผมเล่นนั่นแหละครับ ผมใจรักไอ้เกมนี้มากเลยนะเนี่ย ตัวเก่าก็หายไปก็ไอ้เกมนี้แหละเดี๋ยวนะ เนี่ย มันก็ไวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ กูบอกว่าไวก็ไวสิวะ เดี๋ยวเสียหน้าชิบหายมาแล้ว เนี่ย ก็ตอบสนองค่อนข้างไวก็เหมือนกับไอ้สมาร์ทโฟนทั่วๆไปเลยอย่างเงี้ยฮะ ใช้ได้ครับ ผมจะโชว์เทพโดยการที่ว่าผมจะเล่นโดยที่ไม่ดูหน้าจออีกครั้งผมจำจังหวะเกมได้ก็จะหมุนๆไป ไอ้ที่กระตุกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คำถามคือแล้วไม่ใช่อะไรล่ะเกินนั่นแหละครับก็ไม่ใช่อะไรแหละครับ ก็ลักษณะนี้ไปก็ให้มัน warm เครื่องเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมจะบอกในบางสิ่งที่คนที่ซื้อตัว Sumsung Galaxy Mini ตัวนี้ให้สักหน่อยหนึ่งว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่ผมเจอนะครับอันดับแรกคือปุ่มนี้คือปุ่มปิดเครื่อง รวมถึงปุ่มถ่ายรูปด้วยถ้าเกิดคุณจะดับหน้าจอโดยการกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งปึ๊กหน้าจอจะดับไป เห็นไหมฮะอีกทีนึงนะ ถ้าผมกดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง ปึ๊บหน้าจอจะดับไปใช่ไหมฮะซึ่งความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้กดท่านี้ฮะเราไม่ใช่ L Death Note ฮะเราจับโทรศัพท์อย่างนี้แล้วเราสืบถึงจะกดปั๊บมือด้านนี้มันจะไปโดนปุ่มปิดเสียงทันทีครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงซึ่งมึงออกแบบได้ใกล้เกินไปไอ้ปุ่มปิดมันควรจะอยู่ตรงนี้นะผมมีปัญหาประจำถ้าเกิดเสือกใส่ซิลิโคนอย่างที่ผมซื้อมาอันละ5อันละอันนี้40 บาทต่อเหลือ20ด้วยใส่มาอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมแล้วกดอ่ะโอ้โหมันต้องใช้พลังแบบนิ้วบากิมากในการกดปุ่มปิดอ่ะแล้วมันไปโดนปุ่มเสียงอีกแล้วเสียงมันก็จะหายไปฉะนั้นตรงนี้ผมขอตำหนิในเรื่องของการวางตำแหน่งซึ่งผมอาจจะเป็นคนมือควายเองก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ มาเรื่องในเรื่องของปุ่มเลยนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวซิมการ์ด แล้วก็ในส่วนของตัวอันนี้คือ memory นะครับผมยอมรับว่าตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานค่อนข้างง่ายคือแกะง่ายมากคืออย่าง memory แล้วก็แกะชัวอันนี้คือที่ชาร์จเนี่ยฮะที่ชาร์จรวมถึงเวลาเราต่อสายเข้ากับคอมก็คือสายเดียวกันนะครับผมก็สะดวกสบายดีฮะส่วนซิมการ์ดก็แกะง่ายเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ซิมการ์ดแบบ micro SD นะครับเป็นซิมการ์ดธรรมดาก็แหย่เข้าไปได้ไม่ต้องไปตัดให้มันเสียเวลาหรือเสียค่าตัดอีกนะครับเวลาเราแกะแบตก็แกะง่ายมากก็คือแกะออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยดึงแม่งตรงๆดื้อๆอย่างเงี้ยฮะก็แกะออกมาได้เลยนะครับรุ่นนี้ผมถึงมองว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างโอเคมากระดับหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่สำหรับคนมือบอนหรือคนที่แบบจิตใจอยากมีอะไร special ส่วนตัวถามว่าเครื่องนี้ต้อง root ไหมครับ แน่ root ก็แปลว่า jailbreak นั่นแหละครับแต่ว่ามันคือคนละศัพท์กันไอเอ็กเรียก jailbreak อันนี้เรียกว่า root ซึ่งผมผิดอะไรขออภัยไว้ที่นี้แล้วกันนะซึ่งถามว่าต้อง root ไหมผมว่ารุ่นนี้ไม่จำเป็นต้อง root เพราะภาษาไทยเขาอ่านได้แล้วนะครับรองรับเกือบทุกอย่างผมว่าส่วนโปรแกรมเองเขาก็ในส่วนมันตัว market แจกฟรีกระหน่ำอ่ะไม่ต้องเสียเวลาไป root นะฮะให้เครื่องมันแบบรู้สึกเสียสีอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นว่ากันไปนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่รู้ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ เดี๋ยวปุ่มนี้วะเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง เดี๋ยวปุ่มนี้ โอ้มึงเป็นการรีวิวที่เตรียมพร้อมเหลือเกินถ้าเกิดกดปุ่ม home ค้างไว้ปึ๊ด มันจะดูถึงหน้าที่เราเล่นค้างไหมครับ เห็นไหม เนี่ยไม่เห็นใช่ไหมอีกทีหนึ่งถ้าเรากดปุ่ม home ค้างไว้ตืดมันจะเด้งมาที่ pop-up จะขึ้นมาว่าเป็นหน้าที่เราเล่นค้างไว้ซึ่งก็เหมาะดีแล้วก็จิ้มสะดวกดีหรือไล่ลบไปทีละอันก็ได้นะครับในส่วนของตัวนี้ผมว่าถ้าให้คะแนนนะครับผมลืมขอโทษทีไอ้รูเสียบช่อง ไอ้ตัวเสียบหูฟังอันเนี้ยคือมันมีโปรแกรมวิทยุใช่ไหมครับอันนี้คุณยังจะเป็นที่ต้องใช้ในส่วนของหูฟังที่มีเสาอากาศในตัวอยู่ไม่งั้นก็ฟังไม่ได้เหมือนเดิมอันนี้ก็แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ จากที่ผมลองใช้งาน speed ในการเล่นนะครับ ในส่วนของการใช้งานจริงๆผมว่าค่อนข้างโอเคและบางคนก็สงสัยว่าไอ้พวกสมาร์ทโฟนราคาถูกพวกเนี้ยแบตทนไหม ชาร์จมันเอื่อยหรือเปล่าใช่ไหมฮะส่วนตัวที่ผมใช้ผมชาร์จวันต่อวันผมโทรศัพท์วันหนึ่งผมรับเกือบ10 สายได้แต่คุยไม่นานผมคนคุยสั้นผมไม่ใช่คนช่างพูดแต่ที่ดูก็น่าจะรู้นะคนพูดน้อยเนี่ย ผมใช้วันหนึ่งกลับมาถึงบ้านเหลือประมาณ 37% ไม่ต่ำกว่านี้ นะครับผม เนี่ยตาช่างกล้องบอกว่าให้มันเข้ามาในเฟรมด้วยหลุดอีกแล้วนะฮะก็โอเคไปในส่วนของแบตนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครใช้โทรศัพท์แล้วบอกว่าผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยแล้วเปิดมาแบตเหลือน้อยคุณต้องไปเช็คก่อนว่าไอตัว Wi-Fi หรือตัว Bluetooth หรือว่าไอตัว GPS ไอพวกเนี้ยคุณเปิดค้างไว้หรือเปล่าซึ่งบอกว่าไอ Galaxy Mini อย่างเงี้ยมันไม่ลึกคุณแค่รูดปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็โชว์หน้าแล้วครับ ก็พยายามเซ็ตๆดูแล้วกันว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณไหมด้วยส่วนตัวผม ราคาเนี้ยได้แค่นี้ก็เทพแล้วอย่าไปคิดอะไรเลอะเทอะเลยฮะ <laughs> ก็โอเคนะถ้าเกิดต้องการโปรแกรมอีกตัวหนึ่งอันนี้เล่น WhatsApp ได้เล่น Facebook ได้เล่นอะไรที่มันสมาร์ทโฟนคุณเล่นได้ทุกตัวนะครับอย่ามาถามว่ามันก็เหมือนเดิมว่าแล้วแอปเทพๆเล่นได้ไหมก็ดูราคามันด้วยแล้วก็ดูสเปคของมันนิดนึงนะครับก็โดยรวมๆแล้วผม happy กับตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ ข้องใจหรือรู้สึกว่าอยากจะรู้แอปเพิ่มหรือว่ามีอะไรหรือเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยก็มาถามผมได้นะครับอันนี้ยินดีตอบนะครับเท่าปัญญาหาอื่นที่ผมจะตอบได้นะครับโดยรวมๆแล้วก็ราคา 4,000 ตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่เริ่มจะเล่น Android หรืออยากจะขยับเป็น Galaxy Tab หรือ Galaxy S เนี่ยหรือรู้สึกว่า Android เหมาะกับกูไหมเคยใช้ Symbian มาก่อนเนี่ยตัวนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับโดยรวมๆแล้วก็คร่าวๆนะฮะส่วนงวดหน้าคลิปหน้าจะรีวิวอะไรต่อผมคิดไว้ในหัวแล้วแต่ถ้าบอกเดี๋ยวมันไม่เปิดไปอ่ะงั้นก็คร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณนะครับ